การสวดมนต์นี่นะ มันเป็นการเริ่มต้น มันเป็นการเริ่มต้น อย่าง สมมุตินะบางคนอาจจะบอกว่า พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนเรื่องสวดมนต์ศาสนาพุทธไม่ได้สอนสวดมนต์ มันศึกษาไม่ถ่องแท้นะโยม มันศึกษาไม่ถ่องแท้มันศึกษาเพียงแค่ผิวเผิน ถามว่าอะไรมันไม่ใช่สวดมนต์อย่างสมมติศีลนี่ก็สวดมนต์ใช่ไหม เพราะเราไปต้องให้พระให้ศีล ปาณาติปาตานี่ก็สวดมนต์แล้วเนี่ยเห็นไหมศีลพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังนี่ก็ศีล นี่ก็สวดมนต์ทุกอย่างเนี่ยอย่างในอรรถกถาเนี่ย พระ500ลูกศิษย์พระสารีบุตรเถระเจ้า ลูกศิษย์พระสารีบุตรเถระเจ้า ที่ได้เกิดมาอดีตชาตินะ คนเรานี่มันต้องมีอดีตอย่างในอรรถกถาเนี่ยท่านบอกไว้เลยว่าพุทธเจ้าแสดงไว้ ลูกศิษย์พระสารีบุตรตอนที่เกิดมาเนี่ยมารับเอาธรรมคัมภีร์ที่พระพุทธเจ้าไปแสดง ในดาวดึงส์มาแสดงต่อพระสารีบุตรที่สระอโนดาต พุทธเจ้าแสดง ธรรมบทไหนพระสารีบุตรนี่แหละจะเป็นผู้มารับเพราะว่าพระสารีบุตรเป็นผู้มีปัญญามาก พระสารีบุตรจะจำพระสูตรแล้วพระสูตรที่พระพุทธเจ้าแสดง เรื่องอภิธรรมเนี่ย พระอภิธรรม บทพระอภิธรรมที่ไปอยู่ในดาวดึงส์เนี่ย พระองค์จะลงมาฉันข้าวไปบิณฑบาตที่อุตรกุรุทวีปแล้วมาแสดงธรรมที่ สระอโนดาตพุทธเจ้าจะสอนให้พระสารีบุตร พุทธองค์แยกกายส่วนหนึ่งเป็นพุทธนิมิตอยู่ข้างบน อยู่ข้างบนสอนธรรมแก่เทวดามีสิริมหามายาเทพบุตร ส่วนข้างล่างพุทธองค์ก็ลงแยกขันธ์ธาตุออกมา ซึ่งสิ่งที่จะทำได้นี่มีแต่พระพุทธเจ้าเหมือนตอนที่ พระองค์แสดงยมกยมกนี่แปลว่าคู่ ยมกปฏิหารเนี่ยเอา น้ำท่อน้ำออกหู ออกพระกัน เอาไฟเนี่ยออกปาก หรือเอาน้ำออกปากเอาไฟออกหูอย่างเงี้ย นี่เรียกว่ายมกปฏิหาร พระพุทธเจ้าแสดงฤทธิ์เนี่ย โปรดแก่ สิริมหามายาเทพบุตรโดยการแสดงธรรม ลูกศิษย์พระสารีบุตรอีก500อดีตชาติเคยเป็นค้างคาว เคยเป็นค้างคาว ตอนที่ พระเถระองค์หนึ่งในพระพุทธศาสนาเป็นพระอริยบุคคลเป็นพระอรหันต์แล้ว ก็ไปสังวัทยาย พระอภิธรรม นี่ไงสวดก็ไปสวดบ้านเราก็เรียกว่าสวดพระอภิธรรมไหมนะญาติโยมก็ได้ยินทั่วไปสวดพระอภิธรรม ก็นี่ก็คือสวดอภิธรรมนี่ก็คือสวด ถ้าเราไม่จำไม่ท่องสวดเราจะจำได้ยังไงอย่างสมมติพุทธเจ้าสอนอาการ32เกสาผมโลมาขนหน้าขาเล็บทันตาฟันตะโจหนังหรือแม้แต่บวชอ่ะ บวชก็เกสาโลมาหน้าขาทันตาตะโจอันนี้ก็คือสวดอ่ะ เห็นไหม แล้วมันมีคนหัวหมอเดี๋ยวนี้บอกว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนเรื่องสวดมันเริ่มต้นแล้วมันจะถ้าไม่พูดแล้วมันจะรู้เรื่องได้ยังไงโยม ไม่ท่องจำไม่ท่องบทแม้แต่คำบวชนี่ก็สวดไม่ใช่หรือ อาตมาก็ว่าโอ้เดี๋ยวนี้มันมีมนุษย์แปลกๆนะ มนุษย์แปลกๆมันอ้างจะเอาปรมัตถ์ใครจะไปนิพพานก่อนเจิญเลยใครรู้ทางเอาแต่เอาปลายเนี่ยต้นไม่เอาเนี่ย ปริยัติไม่ปฏิบัติให้รู้จริงแล้วมันจะปฏิบัติได้ยังไงมันไม่ได้หรอกโยม ทีนี้ การที่ ค้างคาวทั้ง500ตัวไปฟังพระสวด ท่านแสดงเนี่ยอย่างสมมติท่านสวดพระอภิธรรมนะ กุศลธรรมากุศลธรรมาพยากตาธรรมากตเมธรรมากุศลาเป็นบาลีเนี่ย ค้างคาวไม่ได้ยินฟังสวดทางเผยสวดมันก็ตกลงมามันปล่อยมือมันโดยไม่รู้สึกตัว ตกลงมามันตาย500ตัวนั่นแหละตายมันก็มาเป็นไปเกิดเป็นเทพบุตรอยู่ในสวงสวรรค์จากชาติค้างคาว จากชาติค้างคาวก็กลับมาชาติมาเกิด เป็นลูกศิษย์พระสารีบุตร เพื่อรอรับเอาธรรมที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดง จาก เทวดาเนี่ยต้องเอามาแสดงให้พระสารีบุตรพระสารีบุตรรับรู้แล้วก็มาแสดงให้ลูกศิษย์อีก500เพื่อจดจำอรรถกถาในส่วนพระอภิธรรมนี้ไว้นี่ไง คนเราเนี่ยมันก็ต้องเริ่มต้นน่ะเหมือนเราเกิดมานี่แหละมันก็ต้องเกิดมาแล้วใครมันจะรู้ธรรมทันทีมันเป็นไปไม่ได้หรอกมันก็ต้องศึกษาตั้งแต่ปริยัติแล้วก็ค่อยไปปฏิบัติ เห็นไหม ปริยัติแล้วก็ค่อยไปปฏิบัติถึงจะหลุดพ้นถึงที่สุดมาแล้วคนที่หลุดพ้นไม่ต้องพูดแล้ว เพราะไม่ต้องไม่มีอะไรมาพูดอีกแล้วมันจบแล้วถ้าคนพูดไอ้พูดไม่ได้มันไม่จริงหรอก พูดไม่ได้เนี่ยพูดได้นี่แหละมันไม่จริงไม่ใช่ของจริง ผู้พูดไม่รู้ผู้รู้ไม่พูดเนี่ยแหละมันเป็นซะอย่างนั้น เพราะฉะนั้นน่ะ ไอ้คนที่เป็นนักปราชญ์ท่านผู้เป็นบัณฑิตทั้งหลายเนี่ยท่านจะสอนคนเนี่ย ท่านจะสอนตั้งแต่การเริ่มต้นของชีวิตเนี่ยเหมือนเราต้องเริ่มสวดศีลเนี่ย ปาณาติปาตาทินากาเมมุสาสุลาว่าไป รวมไปถึงบทอื่นๆการสวดพุทธมนต์เนี่ยมีค่ามากเลยโยม มีค่ามากเพราะมันสร้างกำลังใจ บทสวดต่างๆเนี่ยพระปริตเนี่ยเหมือนตอนที่พระพุทธเจ้า เกิด เหตุ ที่เมืองเวสาลีโลกหากินเมืองอะ โลกหากินเมือง พระพุทธเจ้าท่านก็ได้ ให้พระอานนท์ สังวัตกษัตริย์ลิจฉวีถือบาตรน้ำมนต์พระ อานนท์ก็เอาบาตร พรมน้ำมนต์ไปทั่วเมือง พรมปะพรมน้ำมนต์ไล่อมนุษย์ยานีตปูตานิสมากตานิภูมานิวายานิวานตาลิเขตถาคตังเนี่ย อมนุษย์ทนกระแสรัตนสูตรนี่ไม่ได้แล้วพระพุทธองค์แสดงรัตนสูตรเนี่ย7 วัน 7 คืนเนี่ยแสดงรัตนสูตรไม่เชื่อไปเปิดดูคาถาได้อรรถกถา ในตอนชนะเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเมืองเวสาลีเนี่ย นี่ก็คือสวดมนต์นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านสอน นักปราชญ์ท่านจะไม่มองข้ามหรอก มีแต่ปอปาสระอาดอเด็กเท่านั้นนักปราชญ์ทิ้งปราชญ์ทิ้งเนี่ยมันไม่ดีหรอกโยม เพราะนั้นนะโยมทำไปเลยสวดมนต์ไหว้พระระลึกถึงพระพุทธคุณอย่างน้อยที่สุดอ่ะ จิตเนี่ยจะเป็นสมาธิเวลาเราเกิดความสะดุ้งขนพองสยองก้าวอะไรเนี่ย ไม่มีอะไรนะเป็นที่พึ่งใช้เสียงตัวเองเนี่ยเป็นที่พึ่งอย่างผีเนี่ยนะ ถ้ามันหลอกเราเนี่ยนะเราก็สวดเลยนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธอิติปิโสพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณสวดไปเลย ยิ่งเอาเสียงอยู่กับเสียงเราเนี่ยรับรองเลย มนุษย์มันไม่กล้าหรอกเพราะมันได้ยินเสียงสวด พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเหมือนกับพระอานนท์สั่งวัตยาย ใน รัตนสูตรนี่แหละเพราะฉะนั้นน่ะพระสูตรเนี่ยแต่ละพระสูตรเนี่ยศึกษาให้ถ่องแท้ ผู้เป็นบัณฑิตเนี่ยท่านจะไม่มองข้ามเด็ดขาด ปริยัติเพื่อนำมาปฏิบัติปฏิบัติหลุดพ้นแล้ว ท่านไม่มาติดข้องอะไรนะอันนั้นมันเป็นสิ่งที่แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าปริยัติก็เพื่อนำไปปฏิบัติปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้นเนี่ย เพราะนั้นน่ะ ครูบาอาจารย์อย่าง พระพุทธโฆษาจารย์เจ้าได้รจนาพระคัมภีร์วิสุทธิมรรคเนี่ย โอ้ท่าน จดจาน ท่านเป็นพระอินเดียพระพุทธคยา ข้าม พุทธคยาไปเกาะลังกา ไปแปลอรรถกถาบาลีมาเป็นสิงหลจากภาษาสิงหลนะแปลมาเป็นภาษาบาลีจนเกิดอรรถกถา เรื่องของพระ พระสูตรที่หนังสือที่เราได้เรียนกันเนี่ยอย่างวิสุทธิมรรคเนี่ย ท่านได้จดจานสืบต่อกันมาเนี่ยครูบาอาจารย์รุ่นต่อรุ่นเนี่ยท่านก็ได้ประพฤติปฏิบัติสืบกันมาจนถึงปัจจุบันวันนี้ ถ้าไม่มีครูบาอาจารย์ที่ท่านเป็นอรรถกถาจารย์จดจารชื่อไว้ รับรองว่าพวกเราไม่ได้เรียนหรอกอย่างมงคลทีปนีเนี่ยอเสวนาจะพารนังเนี่ย มงคล38เนี่ยถ้าไม่เกิดมงคลทีปนีซึ่ง พระสิริมังคลาจารย์เนี่ย ท่านได้รจนาไว้ ในเชียงใหม่แล้วเนี่ย ท่านครูบาอาจารย์หลายรูปหลายองค์ท่านได้ รจนาสิ่งเหล่านี้ไว้พระปัญญามหาเถร พระปัญญามหาเถระเนี่ยท่านได้จดจานพระโพธิรังสีเขียนนิราชหริภูลใจอะไรต่างๆซึ่งครูบาอาจารย์ท่านผู้มีปัญญาท่านก็รจนาหวังเพื่ออนุชนคนรุ่นหลังถ้าไม่มีอรรถกถาไม่มีบทหมดโสดมนต์ท่องแล้วจะเอาอะไรมาจำบทหนึ่งก็สวดไม่ได้ มี พระ ที่ เป็นผู้ที่อวดรู้อวดเก่งเนี่ย เป็นผู้ที่ คิดว่าตัวเองเนี่ยเก่งกว่าคนอื่น ผลที่สุดมาก็ วันหนึ่งก็ลงปาฏิโมกข์ไปบอกเขาว่าจะสวดปาฏิโมกข์พอขึ้นนั่งธรรมาสน์เขาให้สวดก็สวดไม่ได้อย่างเงี้ย ปาฏิโมกข์นี่มันก็สวดนะโยม เพราะฉะนั้นอรรถกถาทุกอย่างมันก็สวดทั้งนั้นแหละ พระสุตตันตปิฎก พระวินัยปิฎกพระอภิธรรมอย่างพม่านี่นะโยม โอ้ถ้าใครจะไปเห็นแล้ว จะเห็น คำสวดของพระเถระเนี่ยที่เป็น ผู้ทรงธรรมทรงอรรถกถาทรงวินัยเนี่ย สวดนี่โอ้ยอมเลยยอม ปีหนึ่งเนี่ยพระเถระที่จะได้เข้าไปสู่ไปสอบเนี่ย เขาเรียก ที่สนามสอบกบเอ ในพม่าเนี่ยโอ้ พระเถระเจ้าที่พม่าเนี่ยท่านจะทรงธรรมทรงอภินัยท่องไว้หมด ท่องเพื่อให้จำเอามาไว้สอนถ้าไม่มีส่วนนี้เอามาไว้สอนแล้วจบข่าวเลยต่อไปไม่มีคนท่องคนบ่นแม้แต่ศีลปฏิโมกข์เนี่ยอย่างปฏิโมกข์เนี่ยมันก็สวดนั่นแหละโยม เพราะนั้นน่ะถ้าไม่มีอรรถกถาส่วนนี้เราจะเอาอะไรส่วนไหนมาจำถ้าคนปฏิบัติธรรมมันรู้ธรรมเป็นพระอรหันต์ไม่ต้องไปสวดก็ได้พระพุทธเจ้าท่านก็ยกไปแล้วว่าอเสขบุคคลไม่ศึกษาแล้ว ไม่มีอะไรเป็นที่พึ่งแล้วมันหมดแล้วก็จะไปเอาอะไรไปทำบุญสร้างกุศลอะไรอีก นี่แหละ เพราะนั้นประโยชน์ตนเนี่ยมันก็ต้องเรียนเนี่ย มันต้องเรียน ต้องศึกษา ต้องท่องบนเนี่ย อย่างการเข้ามาบวช เกศาผมท่านก็สั่งสอน ก็ต้องท่องเนี่ย เกสาโลมานะขาทันตาตะโจ หรือคำบท เอสาหัง ภันเต สุจิระปรินิพพุตัมปิ ตัง ภควันตัง สรณัง คัจฉามิ มันก็ต้องสวดนี่ เพราะนั้นน่ะ เราก็เริ่มต้นเนี่ยทำประโยชน์ของตน เรารีบทำประโยชน์ของตนในชีวิตของเราเนี่ยให้มากที่สุด ศึกษาไว้ ตอนต้นสู้ทนทุกข์จะได้สุขเมื่อตอนปลาย ตอนต้นชอบสบายจะได้ร้ายเมื่อปลายมือ นี่เราสวดเราปฏิบัติตามหลักธรรมพระวินัย นักปราชญ์บัณฑิตเขาไม่ทิ้งเบื้องต้นหรอก เขาจะเจริญทั้งเบื้องต้น ท่ามกลางและที่สุด เพราะนั้นน่ะญาติโยม โยมสวดไปเถอะ ระลึกถึงพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณเนี่ย ชาตินี้เราไม่ถึงพระนิพพาน ค่อยๆ ต่อ ค่อยเดินไป เอาบารมีนี้เดินไป ถ้าใครเดินไปแล้ว ถ้าใจเป็นที่สงบแล้ว เป็นสุขแล้วเนี่ย อันนั้นแหละ เราเดินชีวิตของเราได้ถูกทางแล้ว ประโยชน์ที่สุดของที่สุดของเราน่ะ มันก็ถึงซึ่งพระนิพพานนั่นแหละ ไม่ไปไหนหรอก เพราะว่าเราเรียนปริยัติ เราเรียนปฏิบัติ ที่สุดปฏิบัติหลุดพ้นก็เป็นอาเสขบุคคลผู้จบกิจในพระพุทธศาสนา ตอนนี้เรายังเป็นผู้ยังไม่จบกิจ เราก็เดินบารมี ทานบารมี ศีลบารมี ภาวนาบารมีไป พระพุทธเจ้าท่านยังไม่สามารถทำให้คนเป็นพระอรหันต์หมดทั้งโลกได้เลย โยมคิดดูเถอะ คนก็อินเดียเนี่ยเป็นพันกว่าล้าน ก็ยังไม่ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ พระอรหันต์ หรือพระศาสนายังหายจากอินเดียได้เกือบจะไม่มีอยู่แล้ว ญาติโยม เพราะอะไรก็นี่แหละ พระพุทธเจ้าเกิดอินเดีย แต่ก็ไม่ทำให้คนอินเดียเป็นอรหันต์ทั้งหมดหรอก ไม่เป็นอริยบุคคลทั้งหมดหรอก เพราะว่าบารมีของคนมันยังไม่ถึง เพราะฉะนั้นน่ะ ธรรมะของพระพุทธเจ้ามันต้องมีหลายเหลี่ยม ถึงสอนชี้เรื่องปริยัตินำไปเพื่อปฏิบัติ คนใดปฏิบัติหลุดพ้นได้ นั่นแหละประโยชน์ตนสูงสุด